สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลข ฮัลโหลฮัลโหล one two three สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก ประจำในวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แรมไม่ใช่ขึ้น หนูตาไม่ดีนะ ขึ้นแปดค่ำเดือนสิบปีมะเส็ง วันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆ แต่สามารถที่จะสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมได้ ก็จะเป็นมงคลในทุกสถานนะครับ เอ่อ วันนี้พูดถึงความฝันขึ้นแปดค่ำ ความฝันก็เหมือนกับขึ้นเจ็ดค่ำ ฝันดีหรือร้ายจะเป็นจริงตามคำทำนายทั้งหมดนะ ก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จ ร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุข เหลาเอี้ยปอหอนะครับ เอ่อ ต่าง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 นะ ในดวงชะตาในวันนี้นะครับ ปั๊บ มาพูดถึงดวงทางขวามือก่อน ดวงโป้ยหยีซีเถียวในฐานวันนะครับ วันนี้เป็นวันปีเกียงเพียงหญิง เป็นเสียงแซ เป็นหยิมซิมนะครับ เอ่อ ใครเป็นคนธาตุน้ำยกมือขึ้น ให้คุณใส่สีฟ้า สีน้ำเงิน สีดำ เป็นมงคลนะครับ แล้วคุณอู่กุ้ยนังนะ เพราะฉะนั้นให้คุณไปเกิดช่วงเวลาดีเช้าครับนะ ไปเลย รีบๆไปเกิดเลย ไปเกิด <laughs> นะตีห้า ถึง หกโมงห้าสิบเก้า นะขอให้โชคดีประสบความสำเร็จ เออยังไงก็มีความสุข เราเอียบปอหอ มาพูดถึงนะครับ การนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวัน วันอาทิตย์ชนะศัตรูเปลี่ยนชุดใหม่ครับ ใส่เลย แล้วนึกถึงศัตรู เปลี่ยนนะเออ สาหัวใหม่ในวัน อาทิตย์อายุยืนตัดผมใหม่ในวันอาทิตย์อายุยืนตัดเล็บวันอาทิตย์มีศัตรูทาน้ำมันในวันอาทิตย์จะเสียโฉม นะครับในดวงชะตาเนี่ยนะครับโอ้โหหนูเจ็บตา เจ็บตา ไม่ไม่ได้ไปไม่ได้ไปแอบดูใครกันนะ เจ็บเจ็บ ตาแดงๆโอ้ยอะไรก็ไม่รู้คนแก่แล้วมันจะอะไรนักหนาเนี่ยเดี๋ยวปวดนู่นปวดนี่ กล้ามเนื้อ โอ้โหนี่ หนูก็ปวดหลัง นั่งนานนะ โอ้ยไม่ไหว ช่วงนี้ก็กินไก่ นะแต่เป็นเกาอีกต่างหากโอ้โห กอบแก๊บกอบแก๊บ อันนี้ ต่อมามาพูดถึงดวงชะตาการเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็ว ให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวอาจารย์สั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะครับ <coughs> สาธุใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินในเงินคิดทองในทองร่ำรวยนะครับ เอ่อโรคที่เขาเป็นๆกันนะปวดที่นั่งนานๆน่ะ เป็นอะไรนะ หลังอ่ะ ซินโดรมซินโดรมไม่รู้ ออฟฟิศซินโดรม หนูไม่รู้ เรียกไม่ถูกเว้ยบางที ได้ ซี เอ็ม ซี ใบที่สามสิบแปดนะ โชคชะตาของท่านในช่วงนี้เป็นช่วงที่รุ่งเรืองอย่างที่สุด นะหากได้ร่วมลงทุนกับผู้อื่นจะประสบความสำเร็จด้วยดี นะครับสิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้ก็จะสำเร็จสมหวัง ความรักราบรื่นมีความสุขนะ มีความสุข แล้วก็ ตือ <coughs> ธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้ นะจะได้รับผลตอบแทนที่สูง การสมัครงานนะถ้าควรมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนจะดี คะแนนสอบดีเยี่ยมพูดถึงดวงชะตาด้านสุขภาพ อาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ นะครับก็สามารถรักษาให้หายได้ ให้ระวังเกี่ยวข้องกับโรคการดื่มน้ำเอามาดื่มซะหน่อย โกปีเอา หนูกินทุกวันน่ะ ถ้าวันไหนหนูไม่ได้กินนั่นหนูนอนไม่หลับ <laughs> ไม่รู้กาแฟหรือยานอนหลับไม่รู้นะ เออ อันนี้ ระ ระบบกระเพาะแล้วก็ลำไส้เออ ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะลำไส้ ต่อมา มาพูดถึงปั๊บดวงตามวันเกิด นะครับพูดถึงในเรื่องของสีที่ควรเว้นนะ สีที่ควรเว้นเนี่ยให้เว้นสี ฟ้าไม่ดี นะครับฟ้าเช้านังบ่อนางไอ นะ เช้าฉุยไม่ดีนะ สีที่ดีก็จะมีสีแดงสีเขียว นะสีชมพูสีม่วงสีดำเป็นต้นสีที่ดีที่สุดก็คือสีเขียวครับ ทิศดีทิศใต้ ทิศที่ไม่ดีก็คือทิศเหนือเฉพาะประจำในวันนี้นะครับตัวเลขนำโชคเนี่ยก็จะมีเลขสาม สี่ เจ็ด นะดวงเมืองประเทศไทยเนี่ยทรัพย์ในดินสินในน้ำนะครับ ปีนี้เนี่ยยังไงเนี่ยทรัพยากร ทางธรรมชาติของประเทศไทยเนื้อหอม นะ แล้วก็ปัญหาทางชายแดนเนี่ยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็จะจบลงด้วยดีนะครับ มันไม่ได้ยืดยาวหรอกเพราะเขมรเนี่ยยังไงมันก็ลำบากภายใน นะถ้ายิ่งนานไปจะยิ่งส่งผลเสียกับ คนเขมรเองกับกัมพูชาเอง นะครับแต่พอเขมร อ้อยคอยเขมรเนี่ยไม่ไหวอ่ะ เอ่อมันก็จะมีคนที่มาคอย ยุแยงตะแคงหรือคอยหนุนให้เขมรนั่น คุณรู้ไหมประเทศอะไร มันคืออเมริกาครับ อเมริกาดาวเลขเจ็ดเนี่ยเสื่อมมานานแล้ว นะอเมริกานับจากนี้ไป สิบยี่สิบ ปีเนี่ยอเมริกาจะเป็นโจรโจรโจร คือไม่สนอะไรทั้งนั้นนะอะไรที่ได้ประโยชน์เหมือนโจรอ่ะ เออฉกฉวยช่วงชิง อเมริกาจะจัดการจะเอาครับ เพราะฉะนั้นเราอย่าไว้ใจอเมริกานะ เออ เพราะตัวปัญหาหุนหุนเซนใช่ไหมเดี๋ยวต่อไปตัวปัญหาก็อเมริกาเนี่ยแหละ <laughs> จะทำให้เราขัดกับจีนเพราะอเมริกาไม่ถูกกับจีน นะเพราะฉะนั้นก็ พยายามเป็นกลางไว้นิดนึงเป็นกลางนะ <coughs> แต่ถ้าถึงสุดๆถ้าถึงที่สุดของที่สุดนะ ถ้าประเทศไทยต้องเลือก คุณจะต้องเลือก ทางจีนครับ เพราะว่าอะไร อยู่ใกล้เรา อเมริกาอยู่นู่น <laughs> อยู่ไกล เออ ทุกคนก็ต้องเข้าใจนะใน หลักชัยภูมิ หลักพิชัยสงคราม นะ ยังไงคุณก็ปลอดภัยครับ เพราะจีนเนี่ยเป็นประเทศมหาอำนาจ จีนก็จะรุ่งเรืองไปอีกเนี่ย โอ้โห ยี่สิบสามสิบปีไม่มีปัญหาหรอก สบายสบาย นะ ซิมเหลียงเลี้ยงเหลาเอี้ยปอหอ นะครับ อาจารย์ได้ข่าวว่าอเมริกาเนี่ย นะ ไปพยายามไปปลุกปั่น ทั้งเขมร นะ แล้วก็พม่า ให้หันมาลุมลุมเรา <laughs> เออ แบบนี้ไม่ดีนะ ไม่ดีนะ เห็นไหม เป็นไปตามที่อาจารย์คาดไว้ไม่มีผิดเลย ตอนแรก เฮ้ย อะไรวะมันอยู่ดีมันจะมีปัญหาอะไรมากสักขนาดนี้ มันไปกินดีหมีที่ไหนมา ใช่ไหม เรื่องความขัดแย้งตระกูลฮุนกับทักษิณมัน มันเป็นเรื่องทำการเมือง มันใหญ่กว่านั้น มันเป็นระดับระดับโลกครับ เออ เพราะทำมันหมั่นไส้ จะหาจุดตรงไหน มันจะไปตรงไอ้ตรงไต้หวันตรงเกาะอะไรนะฮ่องกงใช่ไหม เกาะอะไรอ่ะ จำ <laughs> นั่นแหละ <laughs> มันก็ไม่นั่นทันทีนึง อันนี้ก็มาตรงนี้ อืม ก็ว่าไปอะนะ อันนี้ต่อมา มาพูดถึง อ่า คนเกิดวันอาทิตย์ คนวันอาทิตย์เนี่ย เจ้าชะตาจะหยิ่งในศักดิ์ศรีเจ้ายศเจ้าอย่างขนาดที่พูด ก็ไม่ชอบให้ใครมาขัดคอนะ มาพูดถึงคนเกิดในวันจันทร์ครับ คุณจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบน้ำในไขข้อต่อมน้ำเหลืองตับไตกระเพาะอาหารเบาหวานลำไส้แล้วก็สายตานะ ต่อมา อืม ลมขึ้นเล็กน้อย คนเกิดในวันอังคาร บุคคลทั่วไปให้ความเคารพศรัทธาคุณดีนะครับ ยกย่องให้คุณเป็นผู้นำนะ คนเวลา กินอาหารไม่ตรงเวลาก็อย่างเงี้ยนะ เออ มื้อเช้า กินเที่ยง มื้อเที่ยงกินบ่าย กิน <laughs> แล้วเช้าเช้าหนูไม่กินข้าวอ่ะ ส่วนใหญ่นะ เนาะ นานๆเนาะ มีส่วนน้อยที่ได้กินบ้าง นะ เอ่อ กาแฟแก้วหนึ่งก็อยู่ได้ทั้งวัน สองสามแก้วนะ เพราะมันอยู่ มันอยู่ได้เพราะไขมันอิ่มตัวครับ เอ่อ นมข้นเนี่ย เอ่อ นมข้น นมข้น อันนี้ต่อมา <coughs> มาพูดถึงคนเกิดในวัน พุธกลางวัน เจ้าชะตาจะรับผลประโยชน์จากการเจรจาติดต่อสื่อสารต่างๆ ที่ดีงานสื่อดีครับ ต่อมาคนเกิดในวันเสาร์อ่ะ หลักทรัพย์มั่นคงที่ดินที่อยู่อาศัย นะ เจ้าที่ค่อนข้างแรง ก็ดีนะ มีปัญหา ขัดแย้งชายแดน เราก็ได้พื้นที่คืนมาเยอะ เพราะฉะนั้นยึดแม่งไปเลย เออ ดีอย่างเสียอย่างมี เอาพื้นที่คืนมาให้คนไทยเรา ไม่ต้องไปอะไรทั้งนั้น กูจะยึดทำไม <laughs> กันรั้วเลยครับ อะไรที่มันเป็นที่ของเรานะ และหลักหมุดที่ไปอยู่ตรงฝั่งนู้นน่ะ เออ ที่ฝรั่งก็ถามว่า เอ้ย ของไทยมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงวะ <laughs> มึงจะ มึงจะเจอเนี่ยไอ้พวกนี้มันหน้าด้านจริงๆเลย นะ คือคน คนกัมพูชาเขมรอาจารย์ไม่รู้หรอก แต่ก่อนอาจารย์ใช้บริการ แรงงานพม่าเยอะ ก็รู้ว่าพม่าเป็นยังไง มันก็ขยันนะ ก็จะใช้พลักใช้แรงงานพม่ากับบังคลาเทศสองชาติเนี้ย ขยันขยัน <coughs> เก็บเงินเก็บทอง นะ แต่พอมีเขมรเข้ามาเนี่ย มันเกิด การเมืองภายในครับ <laughs> เออ นู่นนี่นั่น ตื้อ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  ใส่สีเสื้ออะไร ใครเอ่ย เหมยหลิงใช่ไหม อืม <coughs> วัน พรุ่งนี้วันจันทร์ จันทร์แต่เป็นจันทร์ของ ของอเมริกา <coughs> เดี๋ยวก่อน หนูต้องดูปฏิทินกัน อ๋อ เป็นธาตุไฟ ไฟเกิดดิน เหมยหลิงเป็นไม้ ก็โอเคนะ ไม้มีไฟมาก็เติบโตครับ เออ ก็ไม่ได้อะไร ใส่แดงก็ได้ อืม ไฟเกิดดิน ดินเกิดทอง ก็ใส่เหลือง ไฟเกิดดิน ต้องบอกก่อน ปั๊บ <coughs> ฮัลโหล เอ่อ เหมยหลิง นะ วันจันทร์เป็นธาตุไฟ นะ เหมยหลิงเป็นธาตุไม้ เอ่อ เพราะฉะนั้นถ้าเหมยหลิงจะนำเสนอโครงการงานโปรเจกต์อะไรก็ใส่เขียวได้ นะ นำ นำเสนอนู่นนี่นั่น แต่ถ้าไม่ได้นำเสนอนะ ใส่แดงก็ได้ นะ หรือใส่เหลืองก็ได้ นะครับ แดงก็ต้นไม้ก็จะโต เหลืองก็จะได้ปุ๋ย ได้ดูดปุ๋ย ใส่ได้สองสีครับ จะแดงก็ได้เหลืองก็ได้ นะ หรือไม่ก็เหลืองไปเลย <laughs> นะ โอเค ร่ำรวย ร่ำรวยครับ ฮะ บันทึกเสียง ฮัลโหล เอ่อ เหมยหลิง นะ วันจันทร์เป็นธาตุไฟ นะ เหมยหลิงเป็นธาตุ <laughs> เห็นปะ ระบบสดๆ Delivery <coughs> อืม เดี๋ยวก่อน ถึงไหนแล้วเนี่ย ถึงเหม่งจ่ายนะ เหม่งจ่ายใช่ไหม ถึงไหนเนี่ยเมื่อกี้ อังคารพุธ เสาร์พฤหัสเออต่อมาพฤหัสนะคนเกิดวันพฤหัสคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยเรื่องการเรียนการสอบครับ คือเรื่องศีลธรรมเรื่องความรู้อะไรมันเหนื่อยเหลือเกินปีนี้ <laughs> คุณเห็นดวงเมืองไหมโอ้โหอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น นะครับเออเพราะฉะนั้นก็พยายามคิดดีทำดีพูดดีเข้าไว้ครับ นะรักษาศีลห้าข้อครับเอาแค่นี้ก็พอไม่ต้องอะไรมากมายครับ นะปีหน้าเนี่ยยังไงก็เศรษฐกิจก็จะดีขึ้นถ้าเร็วสุดก็ตุลาครับ แต่ว่ามันมันไม่ได้ดีแบบหวือหวือหวานะมันจะดีขึ้นเออเขาหายใจโอเคเหมือนได้ดื่มน้ำหนึ่งแก้ว <laughs> ประมาณเนี้ยเออมันก็เดินดีในระดับหนึ่งไปแล้วเสร็จแล้วก็ไปรอลุ้นช่วง อ่าหลัง วันเกิดดวงเมืองอ่ะนะ เออคุณจะไปรอลุ้นหลังตู่ไทยตู่จีนนะเออตู่จีนตู่ไทยดวงชะตาก็จะเปลี่ยน นะครับ อันนี้ต่อมา คนเกิดในวันพุธกลางคืนครับเจ้าชะตาจะรับการช่วยเหลือสนับสนุนจากสายมู นะครับผู้มีอิทธิพลนู่นนี่นั่นช่วยเหลือแก้ไขเสริมดวงชะตา ต่อมาคนเกิดวันศุกร์คนเกิดวันศุกร์เจ้าชะตาจะมีปัญหาเรื่องหนี้สิน ความรักถูกติฉินนินทา กาเล เลเลนะเออแล้วแต่ นะครับ ต่อมามาพูดถึงตาม ปรากฏการณ์ผ่าดาวถูได้ดี ได้เวลาสนุกแล้วสินะวันนี้มดเนปจูเออไม่ดาวมฤตยูดาวพฤหัสดาวอาทิตย์เสียอยู่ นะครับไม่ดีในวันนี้ต้องระมัดระวัง นะแล้ววันอาทิตย์เป็นวันโลกาวินาศ หาความเจริญบ่ได้กานะครับ ต่อมามาพูดถึงตามปฏิทินของจีนนะครับ ปฏิทิน วัน ที่ วันอาทิตย์ วันนี้เป็นวันลิงไม่ถูกกับ เสือ เพราะฉะนั้นคนเสือก็หลบไปครับ นู่นนี่นั่น นะแต่คนลิงเต็มที่ ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ นะ แล้วก็วันนี้ไม่เหมาะกับการขุดบ่อน้ำเดินเรือ ตั้งเตียงนอนไม่ได้เพราะธาตุทองแข็ง นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะตั้งเตียงให้ตั้งเตียงเหล็ก นะครับ เอ่องดเดินเรือนะคลองแสนแสบแม่น้ำเจ้าพระยางดหนึ่งวัน นั่งรถเมล์ไปก่อน <laughs> แต่หญิงมีครรภ์ห้ามกระทบเตาไฟโกดังนะครับ วันนี้เหมาะกับกิจกรรม รับตำแหน่งขอบุตรตั้งเสาตั้งคานขุดดินฝังศพซ่อมแซมแต่งงานเดินทาง ทิศมงคลทิศใต้ทิศโชคลาภคือทิศใต้ ช่วงเวลาที่ดีก็คือ สิบเจ็ดนาฬิกาถึงสิบ ไม่ใช่ เจ็ดนาฬิกาถึงสิบเอ็ดนาฬิกา บ่ายสามโมงถึงห้าโมงเย็น ห้าทุ่มถึงตีหนึ่ง สีเสริมประจำวันก็คือฟ้าน้ำเงินดำ สีโชคลาภคือ สีเหลือง สีน้ำตาล อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ประชุมประชุม เดี๋ยวดูสิ อืม อาจารย์ขา อะไร ถ้าเกิดว่าเป็นการประชุม อืม ประชุมก็ดีสิ เออ ประชุมก็ดี ส่งไป มั่งมีสีฉุก แล้วเอียบพอ
ทุกอย่างราบรื่น ทุกอย่างราบรื่น มั่งมีศรีสุข มั่งมีศรีสุข
เออ นี่แหละ ส่งแค่นี้แหละ อวยพร <laughs> ไม่ได้มีอะไรอวยพรเฉยๆ เออ ให้ทุกคนสำเร็จสมหวัง สำเร็จสมหวังนะ ป๊าบ ปวดหลัง โอ้ย ปวดหลัง อันนี้ต่อมา มาพูดถึงดวงชะตาตามวันเกิดนะครับ ไอ้ตามราศีจักร เริ่มเมษ คนเมษเนี่ยดาวเสาร์คุณดี ราหูดี วันนี้ลุยให้เต็มที่ครับ ยังไงยังไงเนี่ยนะ ประเทศไทยจะได้โชคลาภ ผลประโยชน์เป็นกอบเป็นกำนะครับ ทำอะไรก็ให้มันรีบๆทำเถอะ ให้มันเป็นกิจจลักษณะนะ Entertainment Complex คาสิโน คาสิโนก็มีซะ ไอ้ฮุนเซนมันจะได้เงียบปากสักทีนึง <laughs> ฮะ ไอ้วุ้นเส้น เออ เปิดก็เปิดในไทยไปเลย ตาสีตาสาก็ไม่เข้าไปเล่นหรอก ให้คนรวย เขาให้คนรวยไปเล่น คนมีเงิน เข้าใจไหม บางคนก็ยังโง่เง่าดักดักดานแบบอยู่ในกะลา ฮะ แล้วหมอ คือไอ้กฎเกณฑ์เนี่ย ทุกคนรู้ ราหูตามดวงเมืองอยู่วินาศลักษณ์ เออ แล้วเสร็จแล้วถ้าเวลาถ้าคุณจะแก้ไขปัญหาคุณจะเอาของเสียมาทำเป็นของดีเนี่ย มีปัญญาคิดไหม หมอดูแก่ๆหัวงอหัวดำไม่มีปัญญาคิดได้ครับ นี่พูดตรงๆเลยนะ เออ แล้วอาจารย์เจออาจารย์ก็พูดพูดตรงๆอ่ะเฮ้ยมึงคิดไม่เป็นหรือไงวะ เออแก้ไขไม่ได้เหรอ มันต้องแก้ได้กฎหมายก็ควบคุมไว้สิเว้ย มันใจลั่นนักหนาวะ ยังโง่เง่าสมองหมาปัญญาควาย ฮะคุณเคยดูหนังเรื่องสามก๊กไหม เออ ต้องให้จูกัดเหลียงขงเบ้งด่า เฮ้ ความคิดของครุฑนกกระจอกย่อมไม่รู้ นะไอ้พวกหมอดูหัวงอกหัวดำแก่ๆทั้งหลายที่ท่องตำราอยู่นั่นนะ ไม่มีปัญญาแก้ไขปัญหาได้หรอกครับในชาตินี้ ต้องตายไปชาติหน้าก่อนถึงจะแก้ได้นะ เอออันนี้ต่อมา มาพูดถึงในดวงชะตาเนี่ยนะครับ ถึงไหนเนี่ย เออเสาราหูดีไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเรื่องงาน ดาวประจำตัวคุณยังอยู่ในภพอรินะต้องระวังปัญหาอุปสรรคนะครับ ใจเย็นๆเข้าไว้ ส่วนดาวการเงินยังอยู่ในภพพันธุ แต่วันนี้ไม่ดีนะครับจ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ คนราศีพฤษภเนี่ยชีวิตคุณในเรื่องของการงานเนี่ย นะอิทธิพลดาวพระราหูดีครับ ไม่มีปัญหาพูดคุยติดต่อเรื่องงานได้ ส่วนการเงิน พุธอยู่พันธุ เงินเข้าบ้านดีประสบความสำเร็จ นะการเงินดีนะครับแต่สุขไม่ดีวันนี้ วันนี้ชื่อเสียงด่างพ้อยนะ ด่างพ้อยนะ ต่อมาพูดถึงคนราศีเมถุน คนเมถุนดวงชะตาคุณอุสาหะเหน็ดเหนื่อยไม่ค่อยได้ดังใจแต่ก็มีนะบางคนอาจจะคิดอยากก่อร่างสร้างตัวคิด ลุยในเรื่องของการงาน นะครับ แล้วก็ดวงชะตาวันนี้มีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ครับ เพราะฉะนั้นวางแผนด้านการเงินให้ดี ต่อมาคนกรกฎไม่ดีครับตุกติฉินนินทากาเลมีปัญหาญาติพี่น้องไม่ดีแล้วดวงชะตาคุณก็การงานอังคารอยู่สหัสช้า วันนี้การงานดีครับ เออแต่ให้ระวังความเสียหาย ระวังมีดบาดกระดาษบาด นะครับไม่ค่อยดี ต่อมาชาวราศี สิงห์ คนสิงห์เนี่ยชีวิตคุณในเรื่องของการงานเนี่ย อิทธิพลดาว อา พระศุกร์เป็นวินาศการงานควรอยู่เบื้องหลังจะดีที่สุด ส่วนในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยปั๊บ ดาวพุธกุมลัก นะกระดุมพระกุมรักเงินวิ่งเข้าหาครับ ได้เงินประสบความสำเร็จวันนี้คนสิงห์มีเงินนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กัน คนกันเนี่ยดวงชะตาคุณวันนี้ครับ โอ้จะรู้สึกแบบ อยากที่จะข่มคน นะแสดงอำนาจบารมีในดวงชะตาของคุณดาวประจำตัวอยู่วินาศควรอยู่เบื้องหลังจะดีนะครับในเรื่องของการงานแล้วก็ระวังในเรื่องของคำพูด รายได้และผลประโยชน์จะไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังเอาไว้ หวังสิบอาจจะได้ไม่ถึงสิบ นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุลคนตุลเนี่ยดาวการงานไปอยู่ พบการเงินได้เงินจากงานครับ ในดวงชะตาเนี่ยดาวประจำตัวเสีย นะครับอาจจะมีอุปสรรคปัญหางานที่ต้องเข้ามาให้แก้ไข นะครับส่วนด้านการเงินการทองก็จะ มีทั้งรายรับรายจ่ายรออยู่นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี ราศี พิจิก คนราศีพิจิกเนี่ยดาวพระอาทิตย์อยู่กัมมะ ในดวงชะตาของคุณเนี่ยอาทิตย์ การงานมั่นคงเป็นเกษตร นะครับส่วนการเงินยังมีรายจ่ายอยู่เพราะเป็นมรณะครับ ให้ระวังในเรื่องการถูกใส่ร้ายป้ายสีนิดนึงนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู คนธนูเนี่ยดาวประจำตัวอยู่สู่พระ การงานจะประสบความสำเร็จ นะครับแต่คนธนูดาวศุกร์เสียความรักไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เอาเวลาไปทำในเรื่องของการงานจะดีที่สุด นะครับในช่วงนี้ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร คนมังกรดวงชะตาคุณเนี่ยนะดาวการงาน วันนี้ไม่ดีเลยการทะเลาะเบาะแว้งผิดใจ ต่างๆระวังนะครับส่วนการเงินดีไม่มีปัญหา ได้เงิน หลายล้าน เอาจากไหนอ่ะก็เดินไปที่ร้านดิเดี๋ยวก็ได้เออ ก็เดินไปร้านไหมล่ะ <laughs> ต่อ ต่อมาคนราศีกุมภ์โอ้ยกุมดีนะ วันนี้ไม่มีปัญหานะ เออในดวงชะตาเนี่ยฮ่อเอาเงินไปเงินไป ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน คนราศีมีนเนี่ยดวงชะตาคุณด้านการงานดาวพฤหัสเหน็ดเหนื่อย ไม่ค่อยได้ดังใจ ระวังปัญหากับบุตรและบริวาร นะครับในดวงชะตาของคุณระวังหูเบาเชื่อคนง่าย ดาวการเงินอยู่ภพปัตตนิมีทั้งรับทั้งจ่ายครับ ทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่านประสบความสำเร็จของชาวราศีมีนนะครับ โอเคนี่ครบแล้วทั้งสิบสองราศีท่านใดสนใจดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ